ตอนอยู่ในรั้วมหาลัยเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าเรามีอาจารย์เราหนุนอยู่เขาคุณทำพลาดอะไรก็ไม่สนใจเดี๋ยวเขาปิดตาข้างหนึ่งแต่พอไปทำงานเขามีเรื่องด่าเราอะถ้าเกิดเราไม่เก่งจริงอะเขาก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่แบบว่าไปลองของ ไหนดูดิจะเก่งแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแกล้งเล่นผิด เหมือนเขาจะท้าให้เรารู้ว่าเรารู้หรือเปล่าเพราะว่าผมไปมองทีนึง แค่เราหันไปมองปุ๊บเนี่ยเขาก็ get แล้วว่าเรารู้ นี่แหละ speed เนี้ยตามผม ถ้าปล่อยให้มันเล่นด้วยกันปล่อยให้มันเล่นเองกันเองรับรองเจ๊ง
สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย
คุณถามหัวใจคุณว่าคุณอยากทำอะไร เดินหน้าตามความฝันนั้น อย่าหยุดห้ามล้มเลิก
ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับว่าเวลานักดนตรีเล่นอย่างเงี้ยครับ conductor จะดึงดูดให้นักดนตรีเล่นตาม conductor ยังไงฮะทั้งที่นักดนตรีก็มีโน้ต โน้ตก็มีบอกจังหวะว่ากี่ห้องกี่ห้องกี่ห้องถ้าเล่นตามโน้ตมันก็โอเค conductor เนี่ยจะไปทำหน้าที่กำกับยังไงฮะ
คือออเคสตราเนี่ยมันตาม conductor แบบน่าทึ่งมากๆเลย สมมติคุณมี10 conductor 10 คนเนี่ยเรียงตัวกันขึ้นมาเลย conduct ออเคสตราวงเดียวกันเล่นเพลงเดียวกันเสียงออเคสตราต่างกันหมดเลย
เราทำหน้าที่กำกับเสียงเหรอครับ
เราทำหน้าที่นำทิศทางของเพลงนั้นสมมุติว่าผมต้องการให้เพลงนี้มันเร็วขึ้นนักดนตรีก็มีโน้ตอยู่ละแต่100 คนเนี่ยมันจะคิดความเร็วขึ้นเนี่ยต่างกันหมดเลย
speed แต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ถ้าปล่อยให้มันเล่นด้วยกันปล่อยให้มันเล่นเองกันเองรับรองเจ๊ง
ต้องมีคนหนึ่งกำหนดความเร็ว
ต้องมีคนนึงบอกว่านี่แหละ speed นี้ตามผม
จุดสำคัญที่สุดของ conductor คืออะไรครับ
หัวใจหลักของ conductor คือความเป็นผู้นำมาพร้อมๆกับความเป็นนักดนตรีที่เก่งเหนือกว่าคนในวงคุณนะเครื่องดนตรีทุกชิ้นในวงเขาเล่นยังไงคุณต้องรู้หมดมีปัญหาตรงไหนคุณต้องแก้ได้หมดหน้าที่ของงานของผมส่วนใหญ่คือการ study score ก็คือต้องศึกษา สกอร์ว่าแก่นจริงๆของเพลงนั้นคืออะไรศึกษาปุ๊บต้องจินตนาการว่า
ภาพรวมต้องเป็นยังไง
มันอยู่ใน mental อยู่ในหัวเนี่ยเสียงมันออกมามันควรจะเป็นแบบไหนอันนี้แหละคือสำคัญที่สุด
แล้วไปสู่การแข่งขันระดับโลกได้ยังไงครับ
ตอนนั้นเนี่ยเริ่มสร้างสมประสบการณ์การแข่งขันมีโอกาสที่ไหนแข่งผมไปแข่งก่อนอะไม่ว่ามันจะระดับโลกระดับประเทศระดับไหนผมขอแข่งก่อนก็ได้เริ่มเรียนรู้การเข้าแข่งขันแล้วก็ไอการแข่งขันที่ช่วยผมได้เยอะก็คือการแข่งขันที่นิวยอร์กเป็นการแข่งขัน conducting ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ชื่อการแข่งขันว่าอะไรครับ
มาเซลวิลลา
พอไปถึงการแข่งขันแข่งรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมอ่ะ
ตอนนั้นผมไม่ค่อยกลัวละเพราะตัวเองมีประสบการณ์พอสมควรละ
เราเล่นคนที่เท่าไหร่300กว่าคนเลย
เป็นเรื่องที่ว่าผมคิดว่าโชคเข้าข้างผมมากเลยเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยจับฉลากขึ้นมาเนี่ยผมได้ไป present คนสุดท้ายเสมอเลยพอมาคนสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคนแรกมันก่อนคุณมันน่าเบื่อหมดนะแต่ถ้าคุณทำดีถึงแม้แค่ดีกว่านิดหน่อยเนี่ยมันดูโหดูเหมือนฮีโร่เลย
แล้วก็ชนะเลิศอันดับที่1ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับพอหรือยังทีเนี้ย
โอ้จริงๆผมไม่ต้อง conduct ไม่ได้ระดับที่หนึ่งผมก็ดีใจแล้วคือคาร์เนกีฮอลล์นี่มันเหมือนกับโอลิมปิกแล้วล่ะของนักดนตรีทั่วโลกตอนผมได้รู้ข่าวว่าเป็น8คนสุดท้ายนี่โอ้โหผมกระโดดโลดเต้นดีใจเลยผมว่าแค่นี้ก็ดีใจจะตายอยู่แล้ว
To บัณฑิต อึ้งรังษี
อยากให้พี่บัณฑิตฝากข้อความเล็กๆน้อยๆสู่คนที่ดูอยู่ทางบ้านหน่อยครับว่าถ้าเกิดอยากที่จะเป็นแบบพี่บัณฑิตได้เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างครับ
คุณถามหัวใจคุณว่าคุณอยากทำอะไรว่าอะไรที่มันคุณทำแล้วมีความสุขที่สุดและตั้งเป้าหมายให้สูงเป้าหมายอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณตื่นเต้นและขนลุกแล้วก็เดินหน้าตามความฝันนั้นมีความกล้าหน่อยแล้วก็อย่าหยุดห้ามล้มเลิก
วันนี้นะครับพี่บัณฑิต อึ้งรังษีนะฮะได้พิสูจน์ความฝันของเขาให้เราได้เห็นนะครับว่าการที่เด็กไทยคนหนึ่งฝันใหญ่มากถึงขนาดว่าอยากที่จะเป็น conductor ระดับโลกนะฮะตอนแรกอาจจะไม่มีใครเชื่อมันจะสามารถเป็นไปได้นะแต่วันนี้ครับพี่บัณฑิตได้พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วครับว่าไม่ว่าเราจะฝันไกลแค่ไหนนะฮะแต่ถ้าเกิดเราตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะหมั่นฝึกฝนตัวเองเดินต่อไปวันนั้นเราก็สามารถทำฝันของเราให้เป็นจริงได้วันนี้ต้องขอบคุณพี่บัณฑิต อึ้งรังษีมากครับขอบคุณครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคนชาติอื่นมันไม่ได้เก่งกว่าเรามากเท่าไหร่ เราคิดว่าฝรั่งมันเก่งกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย คือผมอยากจะบอกคนไทยถึงศักยภาพที่เขามีอยู่ว่ามันมีศักยภาพยิ่งใหญ่แค่ไหน
เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับเหมือนที่ผมพูดมาในช่วงต้นของรายการหรือเปล่าครับว่าชีวิตของผู้ชายคนนี้เขามักจะสร้างโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะนำไปใช้ได้นะครับนั่นก็คือน่าจะเป็นเรื่องของถ้าเกิดเรามีความฝันอะไรก็ตามขึ้นมาในชีวิตและอยากที่จะให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องนั่งรอโอกาสอยู่เสมอไป สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้นั่นก็คือการสร้างโอกาสให้กับตัวเอง ไม่แน่มันอาจจะเป็นการเพิ่มช่องทางให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้เร็วมากขึ้นก็ได้ครับ เหมือนกับที่ผู้ชายคนนี้ได้ทำให้เราดูไว้เป็นตัวอย่าง คุณบัณฑิต อึ้งรังษีไอดอลของเราในวันนี้ครับ วันนี้หมดเวลาของรายการ The IDOL คนบันดาลใจแล้วครับ เจอกับเราได้ใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์ 5 ทุ่มครึ่งทาง Modern Night TV แห่งนี้ วันนี้ลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ
เทนนิสเป็นสิ่งที่ทำให้เราแกร่งขึ้นอะ เป้าหมายจริงๆคืออันดับหนึ่งแต่รู้ว่ายากแต่อยากจะไป